ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับเช้าวันจันทร์นะครับ แปดโมงห้าสิบนาที วันนี้จะออกไปเก็บงานซะหน่อยนะครับแถวบางมดนะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศถนนพระรามสอง ให้พี่น้องดูกันนะครับ จากบางขุนเทียนไป บางมดนะครับ บางขุนเทียน แสมดำนะ ไปท่าข้ามแล้วก็ บางมด เมื่อวานนี้ก็ ลง รีวิวพระรามสองขาออกนะครับไปถึง แสมดำนะครับแสมดำ พันท้ายนะครับแล้วก็ไปออกกาญจนาภิเษก ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ขับแก๊ปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอเอารถไปซ่อมศูนย์ก่อนนะครับ เพราะว่าโดนชนท้ายที่ <laughs> โดน รถกระบะเหมือนกันนะครับชนท้าย บนสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ก็เสียหายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับฝาท้ายนี่ต้องเปลี่ยนใหม่ กันชนหลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ถนนพระรามสองกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิก็ยี่สิบแปดองศานะครับอากาศนี่ เย็นสบายนะครับไม่หนาว แล้วก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีดูแล้วยังมีฝุ่นมี พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่นะครับ อ่ามันไม่ค่อยมีลมนะช่วงนี้อากาศนิ่งๆนะ อากาศนิ่งๆก็จะทำให้ฝุ่นเนี่ยอบอวลอยู่ในอากาศนะครับ ยิ่งในเมืองนะครับแถว เราขึ้นสะพานพระรามเก้ามองไป ทางในเมืองนะครับตึกสูงๆนี่แทบจะมองไม่เห็นนะ อาจจะเป็นทั้งฝุ่นทั้งหมอกนะปนกันนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันเป็นฝุ่นที่ละเอียดนะ ใส่ผ้าปิดจมูกใส่แมสนี่ ธรรมดานี่อาจจะ ป้องกันไม่ค่อยได้นะครับ มาดูบรรยากาศถนนพระรามสองนะครับขาเข้านะครับจากบางขุนเทียน แสมดำไปท่าข้ามบางมดนะครับ เช้าวันจันทร์นะ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ารถจะวิ่งน้อยนะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็ หรือว่าบางคนก็อาจจะกลัวนะ กลัวอุบัติเหตุจากการก่อสร้างถนนนะครับสร้างทางยกระดับ ภาพก็อาจจะ มืดๆนิดหนึ่งนะครับ มุ่งหน้าไปทางดาวคะนองนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหลือนะครับยังเหลืออยู่อีกเสาหนึ่งต้นนะครับที่จะถึง นะเนี่ยตรงที่อันตรายนะครับก็คือเขาจะยกเอา คานทางวิ่งนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะ เขาจะเอาไปแขวนไว้ข้างบนนะครับ เขาเขายกขึ้นไปเนี่ยห้าลูกสิบลูกเนี้ยแขวนอยู่ข้างบนนะ ถ้า ถ้าเครนรับน้ำหนักไม่ไหวเนี่ยจะร่วงลงมานะครับที่ทำให้เกิดเหตุนะครับ ถ้าเห็นเขาเอาลูกปูนลูกใหญ่ๆนะครับเป็นคานทางวิ่งเนี่ย ลูกใหญ่ๆห้อยไว้นะครับแขวนไว้ข้างบนนี่ อย่าเข้าใกล้นะครับอันตราย ถนนโล่งดีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดทางขึ้นลงนะครับอยู่แถวท่าข้ามนะครับก่อน ก่อนจะสิ้นสุดเขตบางขุนเทียนนะ ก็ถือว่า วิ่งได้ดีนะครับเพราะว่าเลนทุกเลนนี่เขาเปิดให้วิ่งหมดแล้วนะ เลนขวาสุดอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเปิดหมดแล้วนะครับไม่มี barrier ไม่มีอะไรมา กั้นแล้วนะครับ ก็เหลือแต่มาทาสีคาด คาดสีขาวสีดำนะไม่รู้ว่าเขาจะทาหรือเปล่านะครับ ขอบทางด้านขวาเนี่ย ตอนนี้ก็วิ่งกันสบายๆเลยนะครับ ก่อนสงกรานต์นี่เขาน่าจะมา ลาดยางฝั่งที่เหลือนะครับแล้วก็ตีเส้นจราจรใหม่นะ นี่คือเช้าวันจันทร์นะครับแปดโมง เก้าโมงพอดีนะครับนี่ เก้าโมงเช้าพอดีถ้าเป็น ช่วงก่อนหน้านี้นี่ ถือว่าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนเลยนะรถจะติดมากนะแถวนี้นะ ติดไปตั้งแต่นู่นน่ะถึงทางด่วนด่านดาวคะนองเลย แต่วันนี้นี่โล่งจริงๆครับวันจันทร์ กว่าจะได้ถนนแต่ละเส้นกว่าจะได้ทางด่วนทางยกระดับแต่ละ สายนะครับก็ ใช้เวลานานแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุ บ่อยนะครับ มีคนเจ็บคนตาย เยอะแยะเลยนะครับ กว่าจะมาเป็นถนนแต่ละเส้นกว่าจะเป็นทางด่วนแต่ละสายนะครับ ก็มีอุบัติเหตุมีอะไร เกิดขึ้นตลอดเลยนะ ถนนพระรามสองนี่เป็นบ่อยมากนะครับเป็นหลายจุดเยอะด้วยนะครับนี่ ก่อนถึงด่านดาวคะนองนี่ก็มีจุดหนึ่งที่เครนถล่มนะครับ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับ ท้องฟ้าก็ออกแดงๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เป็นสลัวสลัวนะ จะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเยอะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับสวัสดีครับ